ห้องพักอีเกิลนะคะ สวยมากเลยค่ะ อยู่ท่ามกลางภูเขา ตรงนี้เป็นแบบเหมือนนอกชานห้องส่วนตัวนะคะ แล้วเขาก็จะมีนี่ ออนเซ็นส่วนตัวด้วย น้ำอุ่นๆออนเซ็นส่วนตัว นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของ ห้องพักโดยรอบนะคะ พักกับท่านซูเปอร์โมเดลของเราคือท่านซูเปอร์สุพัชยา
วนิชยาค่ะ
เอ้ยวนิชยานะคะ
ขึ้นวนิชยาวงศ์ธัญเลิศค่ะ
ธัญเลิศค่ะ สวยมากค่ะ นี่
เฮ้ยแม่ถ่ายรูปตรงนี้
เองนอนกันนะเรานี่ค่ะ เราต้องให้ลูกดูหน่อยเนาะ
ใช่แม่นั่งตรงนี้แม่นั่งตรงนี้
เดี๋ยวค่ะลูก
เสื้อแม่กับสีโซฟานี่ช่างเข้ากันเข้ากัน
หนูแล้วเราจะไปออนเซ็นกันก่อนเนาะแล้วเราค่อยลงไป
ไปกินข้าวนี่กี่โมงแล้วคะเนี่ย
เขานัดเท่าไหร่กินข้าว
6 โมงแม่6:30
นะคะ ห้องพัก 617 งวดนี้นะคะ